สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะ รอคิวที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะฉีดวัคซีน covid สิบเก้า กันแล้ว ไม่ว่าวัคซีนตัวนั้นจะเป็นวัคซีนอะไรนะครับ ขอให้คนไทยร่วมใจกันฉีดวัคซีน เพื่อป้องกัน covid สิบเก้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างในการ ประกอบกิจกรรมในสังคมนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปที่ชุมชน เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อนะครับ ในระหว่างการที่รอ การฉีดวัคซีนนี้ กรมควบคุมโรคโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การ เตรียมตัวในวันที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนนะครับ โดยหนึ่ง เขาแนะนำว่า ก่อนที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนเนี่ย เราควรที่จะดื่มน้ำอย่างน้อยประมาณ หนึ่ง ครึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ย มีของเหลวในร่างกายเพื่อลด การ เอฟเฟกต์ของวัคซีนนะครับ ประการที่สองก็คือ พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ คือเตรียมร่างกายให้พร้อม พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ประการที่สามใส่เสื้อยืดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเสื้อที่สามารถถลกแขนขึ้นไปได้ในการฉีด ประการที่สี่ สวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ เวลาไปเวลาเข้าแถว เพื่อป้องกัน การติดเชื้อและการรับเชื้อจากบุคคลที่เข้าไปร่วมฉีดด้วยกันนะครับ ประการที่ห้าคือเตรียมหลักฐาน หลักฐานในส่วนนี้ก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่หรือ พาสปอร์ต นะครับ ตัวนี้นำติดตัวไปเพื่อยืนยันว่าเออเราได้ฉีดเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อให้ทางราชการเนี่ยสามารถที่จะ ลงรายละเอียดของเราไปได้นะครับ ประการที่หกก็คือ การเว้นระยะห่าง แม้ว่าเราจะไปฉีดวัคซีนแล้วเราก็ต้องทำตัวเว้นระยะห่างตัวนี้ให้มากที่สุดนะครับ หากมีโรคประจำตัว ข้อสุดท้ายก็คือ หากมีโรคประจำตัว สามารถที่จะพกยาตัวนี้ไปได้ นะครับ ที่ เราเป็นอย่างเช่นคนเป็นโรคหัวใจ เอ่อ เราก็สามารถที่จะพก ยาประจำตัวแล้วก็ ทานได้นะครับ ส่วน ยาอะไรบ้าง คนที่ควรจะพิจารณาพิเศษนะครับ ก็คือคนที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคแนะนำว่าหากคุณฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ควรจะเว้นระยะในการฉีดวัคซีนโควิดประมาณ สิบห้า วันนะครับ หลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบห้า วัน แล้วถึงค่อยไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็คือหน้าหลังห่างกัน สิบห้า วันนะครับ ตัวนี้เป็นเกร็ดเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาแจ้งให้กับเพื่อนๆ หากทุกคนคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ และหากใครสนใจติดตามสาระดีๆแบบนี้กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้รับข่าวดีๆต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ